สวัสดีครับคุณผู้ชมผมเก่งช่อบนักบอลพันล้านนะเกมนี้ผมมาบอกถึงฮะนักเตะเพยเยอร์ออฟเดอะวิคที่อาจจะย้อนกลับมาให้เปิดกันอีกนะฮะจะมีใครกันบ้างแล้วข้ามมาหลังเท่าไหร่ครับเรามาเริ่มรับชมไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ same And start and fight, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly.